ให้น้าเนี่ยตกลง
นั่นน่ะสิเนี่ยเดี๋ยวโดนแน่ๆเลย
ไหนอันไหนมีปัญหาตรงไหน
นี่นี่กุญแจนี่เห็นไหม
ไหนไหนกุญแจจ๊ะ
นี่นี่
ไหนขอดูหน่อยหนูดูไม่เห็นน่ะ
นี่
อ๋อ
เพราะ
มันเป็นซิปล็อกหรือเปล่า
ก็นั่นที่ล็อกมือเราทำไมกันเนี่ย
เออนั่นน่ะสิใคร
เดี๋ยวอัตโนมัติเนี่ยพระจัดการ
ใครล็อกนะรู้ไหมใครล็อกรู้ป่ะ
ไม่รู้
เอ้าน้าลองนึกซิว่าใครล็อกนะ
ใครจะเป็นคนล็อกนี่แหละจะตายเร็ว
น้าใส่เองหรือเปล่า
โอ้ยพูดอย่างเงี้ยเหรอฉันมีฉันจะทำอย่างนี้เหรอ
หนูรู้เดี๋ยวไม่งั้นน้ารอก่อนเดี๋ยวหนูโทรหาน้าลุงให้น้าลุงเขาเอากุญแจมาให้
โอ้ยไม่ต้องมา สิลุงก็ไม่เคยทำ
อ้าว
อ้าวแล้วมันไปอยู่ในมือน้าได้ยังไงอะนะอันนั้นน่ะ
นั่นเลยใครทำล่ะเนี่ยใครทำล่ะเนี่ย
ไหนหนูขอดูหน่อยหนูขอดูหน่อยมันล็อกเนี่ยนะเห็นไหมเห็นใช่ไหม
นั่นละสิเนี่ยเพราะชีวิตบ้านเรานะไม่เคยใครไม่เคยใจร้ายอย่างนั้นหรอก
อ๋อเหรอ
แต่หนูหนู
รู้ตัว
หนูเคยเห็นบ้านน้าข้างล่างเลี้ยงหมูข้างบนขายของ
เออ ก็ใช่สิแล้วเธอจะแล้วเธอจะพูดอะไร
ใช่ไหม อ้าวหนูก็อยากเล่าให้ฟังอ่ะ
อยู่ๆมาพูดทำไมเนาะเออ
เออ บ้านฉันบริสุทธิ์ผุดผ่อง
แล้วอ่ะแล้วน้าหนูถามอย่างหนึ่งได้ไหมหนูอยากรู้จริงเลย
อยากรู้อะไรล่ะ
ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่เลี้ยงหมูเนี่ยเป็นพ่อหรือเป็นแม่ที่เลี้ยงหมู
ทำไมล่ะในบ้านฉันน่ะใครก็ได้พระรู้เรื่อง
เออ เออ
แล้วน้าเลี้ยงไหม
เอ้ยไม่ต้องมาถามหรอกบ้านฉันน่ะบนบ้านขายของเต็มเลยเจ๊จุกนี่แหละยุ่งการขายของนะ
เออนั้นน้าหนูได้ข่าวมาข่าวล่ามาแรง
กูไม่อยากบอกมึงหรอก
<laughs> น้าฟังหนูดิ
ไม่ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้พระก็จะสาปแช่งมึง
เฮ้ย น้าหนูได้ข่าวมาว่าบ้านว่าว่าเมื่อคืนว่าสองสามคืนมานี่บ้าน
ดูพูด
เออ
เรา
พูดไปเรื่อยเนาะ
พี่จอยบ้านเราสองสามคืนมานี้มี security มาอยู่เหรอ
ใช่
ได้ข่าวว่าเดินวุ่นทั้งคืนเลยเหรอ
ก็ประมาณนึงอะเนาะเพราะว่า
ไม่เขาเดินทำไม
ถ้าว่าน้าหมอเขาเดินสำรวจบ้านตรวจความเรียบร้อยใช่ไหมจ๊ะ
อะไรกูจะไปเดินบ้านมึงไง
ไม่ใช่
โอ้ยบ้านฉันน่ะสมบูรณ์แบบดีเรียบร้อยหมดเลย
นะนะไม่ต้องตะโกนเบาๆ
พี่สาวอยู่อย่างสง่างาม
อ๋อ
นะ
อ๋อที่น้าที่น้าเขาก็เลย
เขาเย็บเสื้อผ้า
อ๋อเห็นพี่สาวก็เลยเดินไปเรียกพี่สาวใช่ไหม
แล้วพี่สาวจะได้นอนเหรอ
โอ้ยเขารู้เรื่องดีหมดในบ้านน่ะเป็นยังไง
ถ้าคือ ถ้าเรียกพี่สาวทั้งคืนแล้วพี่สาวจะได้นอนไหม
เฮ้ยแล้วเองจะได้นอนบ้านฉันหน้าอย่างนี้แหละ
ไม่ต้องเข้ามาใกล้
หน้าอย่างนี้แหละพระก็จัดสรรโดยอัตโน
พี่จอย
มัติ
เมื่อเช้าเดินมาเขาชี้ไปที่รูปตายายแล้วบอกเนี่ยแม่เขาพ่อแม่เขานั่นน่ะรูปนั้นน่ะ
ก็ใช่สิเขาเห็นแล้วอ่ะ
โอ้ย
ใช่เหรอ
พูดจาโอ้ยพ่อแม่ฉันน่ะบริสุทธิ์ผุดป่อง
โอ้โหไม่ต้องมาใกล้
เป็นไงคะ
เออไม่ต้องไม่มึงก็ไม่ต้องใกล้กูหรอก
หนูนั่งอยู่ไกลนะนะ
เออไปไหนไปเลย
นะอย่าขยับมาใกล้หนู
เฮ้ย พูดอย่างนี้เนี่ยพระกษัตริย์แช่งมึง
นะหนูถามอีกคำถามเดียวหนูจะไปแล้ว
เออไปเลยไปเลยไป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 
หนูจะกลับบ้านไม่ ไม่หนูถามก่อน
เฮ้ยบ้านเราอะพี่สาวเราอะไรบริสุทธิ์ผุดพองหมดในบ้าน
นะ พี่จอยเขาเล่าให้หนูฟังว่าวันเนี้ยเขาพาน้าไปหาหมอมาเหรอ
เคยไปอย่างที่ปากมึงพูดหรอก
เอ้า พี่จอยโกหกอีกแล้ว
ตายแต่งเรื่องเฉยเลยฉันเนอะตกลงวันนี้นะไปหาหมอกับหนูไหมจ๊ะ
อืม อืมเป็นเรื่องอะไรอะ
ก็พาไปหาหมอตรวจตามาไง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปกันมาวันเนี้ยจริง
ไม่ต้อง บ้านเราอะพี่ชายเยอะมีปืนหมดเลย
ๆอ๋อ
ทุกคนเลยพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
พระ อืม อืมน้าดันที่ ปิดตาใช่ไหมไอ้เทปขาวตรงจมูกมันจะหลุดแล้วเนี่ย
น่านน่าน
แล้วมาใครมาดันเราเลยเนี่ย
น่าสิลุงทำ
น่านน่าน
โอ้ยเสลุงหรือจะทำอ่ะ
อ้าวแล้วใครทำอ่ะ
ใครเพิ่งไปจัดละ
อ๋อ ถ้านั้นลุงเอาเอา
เจ๊เจ๊อย่าออกกำลังอย่าออกกำลังบอกว่าอย่าออกกำลังดูนะ
พี่จอยหนูถามพี่จอย
โดนแน่เลยพระสงฆ์เอาเรื่องแน่เลย
แล้วตกลงวันนี้คุณหมอเขาว่ายังไงเอาให้ละเอียด
ก็คือคุณหมอบอกว่า แผลตาเริ่มดีขึ้นเลนตาเลนตาปกติแล้ววันนี้ตอนตรวจวัดสายตาตอนที่ให้น้าอ่าน
อุ้ย ด่าหมอไหม
ตอนที่อ่านตัวเลขนะ
ถามสักกระเบือ
เออถามสักกระเบือถามอะไรไม่มีมารยาท
นี่แหละเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโน
นะอย่ามาใกล้หนู
จะบอกว่า
มัส
เออเห็นถามตัวเลขให้อ่านตัวเลข
พี่สาวเราบริสุทธิ์ผุดผ่องนะ
เห็นตัวเลขหมดเลยเห็นชัดกว่าพี่ด้วยใช่จริงๆไม่ไม่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาจะถามให้อ่านตัวเลขเหมือนเราตรวจวัดสายตา
อ๋อเหรอ หมอถามแต่ตัวเลขยังไม่ถามสีใช่ไหม
เฮ้ย
ปกติอ่ะ
ไม่ต้องคุยมากน้อง
อ๋อไม่ต้องคุยกับมันเนาะ
ดู
อ้าว
เออ
ทำอะไรทำอะไร
เจ๊หนูพี่น้องกันหนู
เออ
นี่เดี๋ยวเอานี่ออกใช่ไหม
ขอคุยกันแป๊บนึง
ใช่ใช่เดี๋ยวหนูคุยกับเจ๊เสร็จหนูเอานี่ออกเดี๋ยวหนูจะไล่คนนี้ไปไกลๆชอบทำให้เจ๊โมโหใช่ไหม
แล้ว แล้วคุณหมอว่ายังไงต่อ
บ้านเจ๊สง่างามขายของกันเรียบร้อยบนบ้าน
อ๋อใช่ใช่
ข้างล่างเลี้ยงหมู
ใช่
เจ๊จุกเย็บผ้า
แน่นอน
พี่โน่เป็นตำรวจ
เออ
มีเพื่อนเยอะแยะ
เออทำไมล่ะ
คอยมาตรวจบ้าน
ก็ไม่มีควายอย่างมึง
ได้
โอ้กูเป็นกุลสตรีที่งดงาม้นะเป็นน้องพี่สาวนะ
ได หนูจะยอมให้น้าด่าหนูอีกแค่เดือนเดียวเท่านั้นแหละ
เอ้ยไม่มีใครด่ามึงเข้านี้หรอก
ไม่ถึงเดือน
เดี๋ยวดีขึ้นก่อน
เออกูด่า
ไม่ต้องหยบมาใกล้หนู
อย่าแจงอย่าทำสิอย่างนี้
พี่จอยบอกเขาให้อย่าไปทางนู้น
โอ้ย
แจง
มันทำเสียงเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดการมันเดี๋ยวจัดการมัน
โอ้ยบ้านเรากุลสตรีที่
บอกให้เขาหยุดทาง
อย่าทำให้เขาเสียงดัง
งดงามนะ
ไม่ใช่
อยู่บ้านกันอย่างงดงามไม่เคยว่าใครเลย
นะหมออย่ามานั่งไกลๆมันอย่าไปนั่งใกล้มัน
เออ
อืม
อย่าไปนั่งใกล้มัน
เออ
แจงอย่า อย่าให้เขาออกแรงสิน้าหมออย่าก้มจ้าน้าหมอนั่งดีๆเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจัดการมัน
อีนี่เนี่ยจะตายเร็วแล้วว่าเราอย่างเงี้ย
พี่จอยแล้วหนูถามอีกคำถามหนึ่งคุณหมออ่ะมีบอกไหมว่าเรื่องเกี่ยวกับความดันลูกตาเนี่ย
ก็ไปตรวจมา
มัน เออ
ก่อนที่จะไปหาคุณหมอจะต้องตรวจความดันตรวจความดันลูกตา
โอ้ย พี่สาวเรานอนอยู่ที่นี่อย่างสง่างามนะเขาไม่เป็นบ้านเจ้าของนะ
ใช่ เขานอนสง่างามแล้วเจ๊ก็ไปปลุกเขาทั้งคืนเลยหรือเปล่า
ปลูกใคร
ใครไม่รู้ไปปลุกเจ๊จุกอะทั้งคืนเลย
โอ้โหใครเขาไม่ปลูกแล้วพี่
สง สงสัยใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ย นี่แหละ
อ๋อมีคนไปปลุกเจ๊
อย่าอย่าอย่ามาใส่ร้ายหนูเลยหนูนอนคนละทิศคนละทางกันเลย
ใคร นี่เจ๊หนูจะเล่าให้ฟังเมื่อคืนตอนกลางคืนอะหลายคืนมาแล้วมีบ้านเรามีรปภใหม่
อืม
เงี้ย
ปลุกปลุกเจ๊จุกกับหนูอะทั้งคืนเลยโอ้
นี่แหละ
แล้วเดินไหมเดิน
เนอะ
พากระทำโดยอัตโนมัติ
เยอะไหม
อืม
ดูมือ
ก็กระเทือนตายแล้วตานั่นน่ะ
เหมือนไม้ปิงปองเลย
แจงอย่าดิ
โอ้ยว่า
แดง
นะแจง
ว่าสารพัดเลยเจ๊
มันทำแบบเก่าเด็กก็เทือนตานั่นนะมัดมันมัดนั่นน่ะ
นั่นแหละอีปากมัดเนี่ย
รู้แล้ว
เอ้า
ว่าพี่สาวเราอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นพี่สาวก็บริสุทธิ์ผุดผ่อง
หนูยังไม่ได้พูดถึงพี่สาวนะเลยสักคำ
เออกู กูได้ยิน
โอ้โห
ปากไม่ดี
แต่ทีเนี้ยวันนี้ที่ที่
น้องเอาออก
เดี๋ยวหนูเอาออกให้จ้ะ
ทำนี้ได้ไงอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะสิทำไมใครทำอย่างนี้เนี่ย
ใครทำอย่างนี้เราเงี้ย
โทรหานะลุงเลยบอกว่าให้เอากุญแจมาถอด
นี่ไง กำลังกำลังถ่ายวิดีโอส่งไปให้นาเสียลุงดูว่ามาถอดไหนดูดิเอามือเอามือให้นาเสียลุงดู
ใส่รู้อะไรจะมาทำเราอย่างนี้
เอ้าไม่งั้นถ้าเป็นคนอื่นเจ๊จะยอมให้เขาใส่เหรอ
และใครเลยทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยในบ้านอย่างเงี้ย
เออนั่นน่ะสิใครทำ
เดี๋ยวพระก็จะสับเนี่ย
อ๋อใครทำก็ไม่รู้เนาะ
โอ้โห พี่สาวเราก็บริสุทธิ์ผุดพองนะอยู่บ้านเนี่ยไม่เคยทำพี่น้องอย่างนั้นอย่างนี้เลย
อืมอืมอืม เนี่ยค่ะคือขออย่างเงี้ยทั้งวันเลยอะเนาะไม่รู้ใครไปใส่มือให้เจ๊
แต่จริงๆก็สงสารเนาะใส่
เดี๋ยวโดนแน่เลยเดี๋ยวเข้ามาโดยอัตโนมัติหมด
ใส่ไว้เขาก็คงอึดอัดอ่ะมันอึดอัดใช่ไหมนะ
ไอ้
แน่นอนสิ
เอาเอาถอดออก
ใครก็จะใส่อย่าง
นี่
ก็ได้ไหม
นี้นะ
นี่คือสังเกตนะคะแจงพูดดีด้วยยังไงก็ไม่ดีด้วย
เอาว่า ถอดออกเลยไหมล่ะ
เนาะ
เอออะ
น่ะ
อ่ะ
นี่เขาดีเริ่มดีแล้ว
ฮะ
อ๋อเริ่มดีแล้วนะ
เอาจะดูดี
ไม่ต้องถอด เพราะเจ๊
หนูขอดูหน่อยดิ
เพราะเจ๊ไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้เพราะพี่สาว
อ้าว
อ๋อ
บริสุทธิ์ผุดผ่องในบ้าน
พี่จอยแล้วมันล็อกไว้อย่างนี้แล้วมันจะถอดยัง
กุญแจอยู่ที่นะสิลุง
โอ้โธ
ก็บอกแล้วเนี่ยถ่ายวิดีโอ
นะ รอแป๊บ เดี๋ยวหนูเดินไปหานะลุง
ทำไมสรุปก็จะทำอย่างนี้ล่ะ
หนูก็ไม่เข้าใจนะสิลุงเหมือนกัน
โอ้ย
นะรอได้ไหมหนูเดินไปหานะลุง
ไม่หนู
ใครทำอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต่อยด้วยอัตโนมัติ แน่นอนเลยพระสับฟังเราหมดเลย
โอ้ยโอ้ยเอาแล้วนะสิลุงสะเทือนแล้ว
พี่จอยแล้วหนูถามหน่อยค่ะ ไอการใส่แบบนี้กับใส่ที่ครอบตาต้องอีกนานประมาณกี่เดือน
หนึ่งเดือน
อย่างน้อยหรือว่าไง
ใส่เราทำไมเนี่ย
ฮะ
อย่างน้อยอะเหรอ
ก็คือจนกว่าแผลจะเข้าที่แล้วก็
และนะ นะ
ด้วยพูดคือคนปกติอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจก็มา
เขาเฝ้าระวังหนึ่งเดือนใช่ไหมแต่ด้วยเคสนะเป็นเคสพิเศษ
อืม อืม
ก็ตามความเหมาะสมเพราะว่าด้วยที่ว่า
โอ้ไม่ใช่เหรอ
แผลอาจจะยังยังไม่ดีและคือน้าหมอขยี้ตามมาเป็นเดือนๆแล้วไงมันก็จะเกิดความเคยชิน
เดี๋ยวจะบอกกับเจ๊จุกเลย โอ้ยเราไม่เคยทำอย่างนั้นเลยนะเราอยู่บริสุทธิ์ผุดพอง
อ่า ก็คือจะขยี้ตาเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังไว้
อืม
อ่าแต่งเรื่องไปเถอะ
ก่อนไม่ให้มัน แผลมันอาจจะแบบกระเทือนหรืออะไรยังไงก็ต้องระวังอะ
อืมอืม
ประมาณนั้น
เดี๋ยวโดนแน่เลยเดี๋ยว
น่าสงสารจังเลย สงสารจับใจเลยจริงๆนะ
ไม่ต้องมาจับใจแล้วแกล้งคน
สงสารคนดู
ไอ้คนเหี้ย
สงสารคนดูเอามาตีหนูทำไม
ดันไงโดนหนึ่ง โดนหนึ่งเพี้ย
สงสารคนดู
เนี่ยไงแจงคืออยู่ใกล้แล้วนะเมื่อกี้โดนไปหนึ่งไม้ตีปิงปองฟาดไปหนึ่งที
เริ่มขยับเข้ามาใกล้หนูสงสัยจะรักหนูจริง
นะ ไปนั่งใกล้ไกลๆมัน
ใครจะไปรักมึงไอ้ปากตีน
นะเขาเหยียบมาตรงนี้จ้ะอย่าไปนั่งใกล้เขา
ใครทำเราเนี่ย หืม
น่าสิลุงเขาเป็นห่วงเขาเลยใส่ไว้ให้ป้องกัน
โอ้ย
ป้องกันเชื้อโรคให้เจ๊ไง
ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะเสลุงก็ไม่เคยทำอย่างนี้
ๆแล้วหนูถามหน่อยสิหนูว่าไม่ได้อยู่บ้านเนอะหนูไปทำงานเวลาล้างตาเจดื้อไหม
ดื้อ
อุ๊ย
จะไปดื้ออะไรล่ะ
ไม่ใช่คนโดนพูด
ใครพูดอย่างนี้เนี่ยตายเร็วไหม
เสียงพี่จอยหันมาจาก
เร็ว
เห็นไหม
ตายตาย
ผิดอะไรเนี่ย
คือแจงพูดอะไรไม่ได้นะคะถึงบอกว่าอยู่บ้านนี่คือแจงต้องห้ามพูด
จริงๆเลย
แล้ววันหนึ่งล้างตาประมาณกี่ครั้ง
สี่ครั้งเป็นอย่างน้อย
โอ้แล้วดื้อสี่ครั้งเลยเหรอ
มีกี่ครั้งดื้อทุกครั้งแหละ
อย่ามาอย่ามาปากอย่างนี้นะ
โอ้ยนั่นเนี่ยมีสะดุ้ง อันนี้คือตัวเท่าลูกแมวนะคะพยายามจะกระเด้งเข้าหาแจง
โอ้ยเดี๋ยวกูจะบอกทางบ้านหมดเลยนะทำกับเราอย่างนี้เนอะ
นี่คือแจงยอมให้นะ
แล้วต้องล้างตาอีก
เขาเตรียมปืนกันเลยนะ
อีกนานเท่าไหร่
เขาจะยิงคนนะ
ก็ล้างไปล้างไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่ามันก็ต้องล้างอ่ะ
โอ้
ก็ไม่รู้อ่ะ
ให้เขาล้างเองได้ไหม
จะสภาพจะมาล้างเองอะไรล่ะสภาพ
ค้อนว่ะพอมองเห็นแล้วค้อนเป็นด้วยอ่ะ
คอนเป็นมานานแล้วจ้ะ
มึงอ่ะ กูจะขอให้ตายเร็วเลย
เออ
จริงนะพาฟังเรานะ
นี่เดี๋ยวหนูไปเดินไปเอากุญแจที่นาลุงมาแล้วก็มาเปิดมือให้เขาดีกว่า
เออแจงเขาน้องเขาคิดดีนะเจ๊
เดี๋ยวหนูมานะนะเดี๋ยวหนูไปเอากุญแจก่อน
น้องเขาคิดดี ว่าเขาจะไปเอากุญแจมาช่วยเจ๊อ่ะน้องคนเนี้ยเขาคิดดี
เอามาเปิดเปิดเลยนะ
แล้วแว่นตาเนี่ยเอามาใส่ทำไมเนี่ย
นะเจ๊ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวให้ให้ไปเอากุญแจจาก
เอากุญแจก่อน
จากนาเซลุงเอามาแกะให้หมด
เอามือออกก่อนดีกว่าหนูว่า
แล้วมาทำเราอย่างนี้ทำไมกันเนี่ย
นะรอแป๊บเดี๋ยวหนูไปเอากุญแจก่อน
ก็นี่ไง เดี๋ยว
โอ้ไม่ใช่คนอย่างนี้เลยนะ
อุ้ย นี่น้องเขาจะช่วยให้น้องเขาช่วยไหม
โอ้ย
หนูไปเอากุญแจมาไขให้เลย
ไปไปไปเดินไปเลยไป
นี่คือขนาดนี่คือขนาดพูดดีกับแจงนะได้แค่เนี้ย
รอแป๊บนึงนะ
<laughs> อุ้ยแจงดูจ้องพี่เขม็งเลยอ่ะ
แล้วทำไมเธอพูดอย่างนี้นะ
เซ
อ้าวหนูพูดพูดถูกต้องอะเนี่ย
พระรู้เรื่อง
โอเคพารู้เรื่องนะ
ทุกอย่างเนี่ยใครพูดยังไงอ่ะ
อ๋อ
เท่ากับว่าตอนนี้เรื่องการรักษาดวงตาเราก็ยังต้องเฝ้าระวัง
บ้านเราอะบริสุทธิ์ผุดผ่องทุกคนเลยพี่สาวเราเนี่ยโอ้โห
ทั้งเรื่องการขยี้ตาทั้งเรื่องการล้างตาทุกอย่าง
หนัก ต้องครอบตาไว้ก่อนเพราะหมอบอกว่า
นี่นี่จะเอาถอดเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเอาถอดจ้ะหมอบอกว่าที่พี่ก็ถามว่าทำไมต้องใส่ที่ครอบตา
แล้วมาใส่ทำไมเนี่ย เดี๋ยวความ
เออ
นาน
ความ
ใช่
หมอบอกว่าก็คือ
จริงเนี่ยต้องบอกกับทางบ้านหมดเลย
พฤติกรรมแบบนี้ก็ต้องเฝ้าระวังไม่ให้แบบไปขยี้ตาแล้วก็ไม่ให้พูดง่ายๆคือกันการติดเชื้อ
ตำรวจเยอะเลย
หนูสงสัยอย่างหนึ่งว่าแล้วเมื่อไหร่เลนตามันจะเข้าที่แบบพอขยี้แล้วไม่เลื่อนหลุดอ่ะ
ก็คือพูดง่ายๆร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันมันบอกอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกถูกไหม
อือฮึ
ร่างกายคนเราบางบางคนได้รับสิ่งสิ่งนี้เหมือนกันแต่ว่าปฏิกิริยาที่ตอบสนองมามันก็ต่างกันเพราะฉะนั้นมันก็ตอบไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นทีมเลยเนี่ย เดี๋ยวมากันเต็มที่
แต่โดยคร่าวๆก็คือหมอกะว่าคนปกติทั่วไปหนึ่งเดือนอันนี้ก็อาจจะอย่างน้อยหนึ่งเดือนแต่ควรจะต้องเฝ้าระวังต่อเพราะเป็นแบบนี้นะคะ
เออเออ เดี๋ยวเราจะเปิดรับสมัครคนเฝ้าเจ๊ต้อยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ต้องมาพูดอย่างนั้นนะ
กันการขยี้ตา
นี่แหละใครมาใครใครทำกูอย่างนี้เดี๋ยว
โอ้โห สุดยอดเพราะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ให้ตายโดยอัตโนมัติ
เพราะอย่างที่ตอนเช้าแจงเห็นมาเช้ามาเป็นไง
เออ หลุด
หลุดค่ะแรงดันมหาศาลอุ๊ย
อะไรเหรอ
ฮะไม่น้องเขาบอกว่าเขาสงสารเจ๊ที่ว่าอันเนี้ยติดอยู่ที่หน้าทั้งวันเลย
แล้วใครมาทำกับเราอย่างนี้เนี่ย
หมอจ้ะ
หมอไหน
หมอหมอที่โรงพยาบาลนะเป็นที่น้าเป็นพยาบาลน่ะ
ที่วันนี้เจ๊ไปหามา
โอ้ยบ้านบ้านฉันไม่เคยไปเป็นนางพยาบาลอะไรที่ไหนยังไงล่ะ
อ้าวตกลงเจ๊ไม่ใช่นางพยาบาลเหรอ
อ้าว
โอ้ยเราอยู่บ้านเราอย่างเรียบร้อยเลยเจ๊
งงเลย
สรุป
จุกเจ๊วาสนาด้านในมโนด
สรุปไม่ได้เป็นพยาบาลซะแล้ว
เอาสรุปเจ๊ต้อยไม่ได้เป็นนางพยาบาลซะแล้ว
นี่แหละใครไปทำยังไงแหละตายเร็ว
เอางงแล้วชีวิต
ตายเร็ว
อุ้ยอุ้ยเจ๊จุกหึมแล้ว
จริงแล้วเฮ้ยมีคนมาทำนะสิเจ๊ก็ถึงรู้อ่ะ
โอ้โห
อย่าแช่งอย่าแช่ง
เจ๊มันมาทำตาเราเนี่ย
ทำตาเราใครทำอ่ะ
เดี๋ยวเหอะ
ค้อน <laughs> ค้อน
พระ
ค้อนเลยเหรอ
แจง
พระรู้เรื่องหมด
โอเคแจงพอก่อนเพราะว่ามันมันไอ้นี่สิบสองนาทีกว่าแล้วพอ
พระรู้เรื่อง
เออ
ก่อนไหม
ไม่คุยด้วยดีกว่าไปแล้วกลับบ้าน
เออกลับบ้านไปไปแล้วไปเอากุญแจมาให้เจเขาด้วย
หนูกลับบ้านก่อนนะ เจ๊หนูกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ
ไปไหนไปเลย
อวยพรหน่อยจ้ะ
เจ๊เจ๊เจ๊บอกให้มันไปเอากุญแจที่นาเสลุงมาแกะให้ไปบอกมัน
แกะแกะที่ไหน
นี่ไงจะได้ให้มันเอากุญแจที่นาเสลุงมาแกะที่มือออกเนี่ย
นะอวยพรหนูเดี๋ยวหนูเดินไปเอากุญแจอวยพรหนูหน่อย
เหรอ เออไปไปไป เออเดินเดินไปเหอะเดี๋ยวเขารู้เรื่องดี
บอกว่าเอากุญแจมาไขมือให้นะ
อืมอืม
เออโอเค
เขาจะให้ไหมล่ะ
แล้วทำแล้วทำไม
ต้องให้สิ
โอเค
เขาทำอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ต้องถามนะเสลุงนะ
รู้สิลุงจะทำเหรอ
ใช่เขาเป็นห่วงเจ๊ไงเขาเลยทำไง อืมจริง
เจ๊ว่าไม่ใช่แล้วต้องเป็นคนที่ คิดดีไม่ดีอย่างนี้แหละเดี๋ยวอัตโนมัติ
ๆใคร ใครจะคิดไม่ดีกับเจ๊ล่ะเนี่ยไหน
นี่แหละพระรู้
ไหนนะหนูขอดูหน่อยสิอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปหาทางช่วยเจ๊เอากุญแจที่ล็อกแขนออกก่อนนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้านะสวัสดีค่ะ
พระรู้เรื่องหมดเลยใครเป็นใครยังไง